วันนี้เต็มอิ่มเช่นเคยครับกับเรื่องของพรบอุ้มหาย กรณีอย่างนี้ครับในต่างประเทศ กฎหมายการคุ้มครองทั้งตัวผู้เสียหาย รวมถึงเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน แตกต่างจากเมืองไทยอย่างไรบ้าง เรามาหาคำตอบร่วมกันได้ในช่วงไม่รู้ต้องรู้
แต่ ผมอยากจะถามว่าประชาชนที่เขามองว่าช่องโหว่มีอยู่สองเรื่อง
ค่ะ
คือเรื่องการเยียวยา เรื่องการเจ้าที่รัฐทำงานยากขึ้น ผมเลยอยากจะถาม อาจารย์อุ๋ยนี่แหละครับ อาจารย์อุ๋ยเนี่ยจะเป็นคนตอบดีที่สุดว่าต่างประเทศเขามีแนวความคิดอย่างไร
อา ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่อง ผู้ต้องหาและเจ้าหน้าที่รัฐ อาจารย์อุ๋ยนี่เก่งมาก อาจารย์อุ๋ยให้ความรู้กับประชาชนหน่อยครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณครับอาแต้ม วันนี้จัดเต็มเหมือนเดิมครับ เรามาเริ่มกันที่การคุ้มครองการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในต่างประเทศก่อนนะครับ
อืม ค่ะ
คือ ในประเทศไทยเนี่ยเราใช้กฎหมายป้องกันตัวแบบเดียวกับของพลเรือนเลย ก็คือว่าต้องกระทำไป มีภยันตรายอันใกล้จะถึงกระทำไปโดยพอสมควรแก่เหตุ แต่บางทีเนี่ย
ค่ะ
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมันมีจุดประสงค์แตกต่างกับการป้องกันตัวของพลเรือน ก็คือว่าจะต้องมุ่งเป้าหมายไปที่การระงับเหตุอย่างทันที
อืม
เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ความเสียหายเนี่ยมันกระจายออกไปในวงกว้าง
ขยายวงค่ะ
ครับยกตัวอย่างของอเมริกานะครับตำรวจของสหรัฐเนี่ยหรือเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยเขามีวิธีการจัดการหรือระงับเหตุเนี่ยอย่างเฉียบขาดเด็ดขาดพูดง่ายๆสามารถปิดจ็อบได้ไวทำไมเพราะเขามีกฎหมายมีหลักกฎหมายที่คุ้มครองการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับอย่างมีเงื่อนไขนะครับไม่ใช่ว่าทำอะไรได้ทุกอย่างนะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า
ค่ะ
qualified immunity ถ้าหากพิสูจน์ได้ว่าเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยได้กระทำไปอย่างสมเหตุสมผล แล้วก็เป็นไปโดยสุจริต เจ้าหน้าที่รัฐก็จะได้รับการคุ้มครอง ไม่ต้องถูกฟ้องในคดีอาญาและคดีแพ่งเลยทำให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยมีความมั่นใจในการที่จะใช้กำลังนะครับอย่างเด็ดขาดเพื่อระงับยับยั้งเหตุ อันที่สองอีกแง่มุมหนึ่งในเรื่องของการคุ้มครองผู้เสียหาย มีข้อวิพากษ์วิจารณ์มากเลยว่ากฎหมายของเราเนี่ยไปคุ้มครอง
อืม
ผู้ต้องหาอย่างเดียวไปคุ้มครองจำเลยเอาแล้วเหยื่อผู้เสียหายที่ถูกกระทำล่ะ
อืม
มีกฎหมายอะไรไปคุ้มครองเขาไหมอ่ะ
ค่ะ
เรามาดูตัวอย่างของต่างประเทศนะครับที่ยุโรปเป็นแถลงการที่ออกโดยเครือข่ายนะครับขององค์กรที่ดูแลทั้งยุโรปเลยแล้วก็ประเทศแต่ละประเทศในยุโรปเนี่ยก็เอาโมเดลเนี่ยหรือรูปแบบเนี่ยไปออกเป็นกฎหมายนะครับ
ค่ะ
ข้อแรก สิทธิ์ของเหยื่อจะต้องได้รับการคุ้มครองเช่นเดียวกับสิทธิ์ของจำเลย
อืม
จำเลยได้รับการคุ้มครองยังไงเหยื่อก็ต้องได้รับการคุ้มครองอย่างนั้น ยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
การได้รับการแจ้งสิทธิ์ต่างๆ ได้รับการ
อืม
มีที่ปรึกษากฎหมาย ได้รับเงินชดเชยเยียวยาต้องได้อย่างรวดเร็วนะครับ และก็ที่สำคัญต้อง มีมาตรการคุ้มครองความปลอดภัยนะครับให้กับเหยื่อหรือผู้เสียหายที่ถูกกระทำเพื่อไม่ให้เครือข่ายอาชญากรรมของผู้ต้องหาเนี่ยแม้จะถูกจับไปแล้วเนี่ยก็อาจจะ
มาซ้ำเติม
เรียกมาซ้ำเติมได้นะครับ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้ก็ในกรณีความผิดทางเพศจะต้อง
ค่ะ
มีวิธีการที่สืบสวนสอบสวนที่ไม่ไปซ้ำเติมเหยื่อหรือผู้กระทำผิดครับ
อืม อย่างเช่นที่ในเมืองไทยก็มีประเด็นเรื่องที่ใช้คำว่าข่มขืนซ้ำ
ใช่
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมคะค่ะ
คืออาจารย์อุ๋ยพูดดีมากตรงกับอาจารย์วัชรินทร์พูดว่า
ค่ะ
คือกฎหมายของเราเนี่ยตามพรบอุ้มหายเนี่ยนอกจากจะดูแลสิทธิ์ของเหยื่อที่เกิดจากการจะทำเจ้าหน้าที่แล้ว
ผู้เสีย ค่ะ ค่ะ
เขาก็ยังมีคุ้มครองผู้ที่เป็นเหยื่อของ
เหตุการณ์
อีกเหตุการณ์นี้ก็มี
ค่ะ
กฎหมายคุ้มครองเหมือนกัน